ลางบอกเหตุ ว่าจะได้โชคลาภก้อนโต เตรียมรับทรัพย์ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เช็คด่วน สิบห้า ความฝัน ลางบอกเหตุ ว่าจะได้โชคก้อนโต เตรียมรับทรัพย์ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านมีความเชื่อว่าความฝันเป็นเหมือนลางบอกเหตุ ไม่ว่าจะฝันแม่นหรือฝันไม่แม่น ทุกคนก็อยากจะมี และอยากจะฝันดีกันทั้งนั้น โดยฝันที่ใครๆก็อาจจะชอบก็คือ ฝันที่สื่อถึงการมีโชคก้อนใหญ่ วันนี้เรามี สิบห้า ความฝันที่คนได้โชค ที่คนจะได้โชคก้อนใหญ่ มักฝันก่อนได้โชค ให้ทุกคนที่ฝันได้เตรียมตัว เตรียมใจกันนะคะ เตรียมรวย เตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ถ้าฝันแบบนี้ได้เป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะ หนึ่ง ฝันเห็นอวัยวะเพศหญิง หรืออวัยวะเพศชาย ความฝัน ความฝันให้โชคลาภ หากฝันเห็นอวัยวะเพศ คือถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การเกิดใหม่ หากใครฝันเห็นอวัยวะเพศ ไม่ว่าจะเป็นของเพศหญิงหรือชาย คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคก้อนโต หน้าที่การงานคุณจะเติบโต ได้เลื่อนขั้น มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอ หากทำธุรกิจก็จะคล่องตัว มีลูกค้าเข้ามามาก ได้ผลตอบแทน ได้กำไรดี และถ้าคิดจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้ ก็จะได้รับชัยชนะ รับทรัพย์ก้อนโตค่ะ สอง ฝันเห็นเงินเห็นทอง ความหมายของความฝัน คนที่ฝันเห็นเงินเห็นทอง ช่วงนี้หากคิดหวังสิ่งใดจะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา มีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค การพนัน มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินเงินทองจากหลายทาง ทั้งจากหน้าที่การงานและบริวาร พวกพ้อง ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะอุปถัมภ์เป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของดวงชะตาชีวิต ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการตั้งเป้า สร้างเนื้อสร้างตัว สะสมเงินทองค่ะ สาม ฝันเห็นพญานาค ความฝันพญานาคกับโชคลาภเป็นของคู่กัน เพราะพญานาคเป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพในตำนาน ผู้ใดที่ฝันเห็นถือว่าเป็นผู้มีบุญย่อมนำซึ่งโชคลาภและความโชคดีคิดหวังสิ่งใดย่อมประสบความสำเร็จ ยิ่งถ้าผู้ฝันเป็นผู้ที่ถือศีลมีความดีอย่างสม่ำเสมอ ดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้ยิ่งดีขึ้นเป็นทวีคูณ คนรอบตัวจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ครอบครัวกลมเกลียว รักใคร่สมบูรณ์ค่ะ สี่ ฝันเห็นผี ความหมายของความฝัน ฝันเห็นผี หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่ดี คิดว่าจะมีเคราะห์ แต่แท้จริงแล้ว การที่เราได้เห็นพูดผี สัมภเวสีในฝัน ในหนึ่ง แปลได้ว่าตัวของเรานั้นมีบุญมาก จึงทำให้ได้เห็นดวงจิตวิญญาณของผู้ที่ยังไม่ไปสู่สุคติ มาขอส่วนบุญ หรือมาให้โชคลาภ เป็นเหมือนการได้สะเดาะเคราะห์ไปในตัว หมดทุกข์หมดโศก และชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเรื่องเงินทอง หน้าที่การงาน หรือความรัก ล้วนแล้วแต่ประสบผลสำเร็จค่ะ ห้า ฝันเห็นขี้ ความหมายของฝัน ฝันเห็นขี้คือ ความฝันให้โชคลาภจริงหรือไม่ แม้จะฟังดูเหมือนไม่ดี แต่แท้จริงแล้ว คุณกำลังจะมีโชค และยังเป็นการได้รับโชคอย่างไม่คาดฝัน ครอบครัวจะช่วยเหลือเกื้อกูล คุณอย่างที่เคยได้รับ นำพาให้คุณได้รับเงินทองมากมาย แม้จะไม่ได้ใช้เงินก้อนโต แต่จะได้รับอยู่เรื่อยๆ ตลอดช่วงนี้ แม้การงานจะไม่ค่อยดีมาก แต่การเงินกลับไม่เคยขาดมือ ถือว่าดวงชะตาเรื่องของการเงินดีมากๆเลยค่ะ หก ความฝันเห็นช้าง ความหมายของฝัน ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง ตามความเชื่อของคนไทย ถือเป็นสัตว์ชั้นสูง ดังนั้นการฝันเห็นช้างจึงเป็นโชคดี เหมือนคุณได้รับการอำนวยอวยพรจากเทวดา ชีวิตช่วงนี้จะดีแบบทันตาเห็น หากคิดริเริ่มหรือเริ่มต้นกระทำการสิ่งใดในช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จและได้รับผลตอบแทนดีเป็นพิเศษ หน้าที่การงานจะเจริญก้าวหน้า ผู้ใหญ่ค้ำชูและอุปถัมภ์ เจ็ด ฝันว่าคลอดลูก ความหมายของความฝัน แม้จะดูเป็นฝันที่เจ็บปวด แต่ความฝันนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งจุดเริ่มต้น เคราะห์ร้ายที่ผ่านมาในชีวิตคุณจะหมดไป หวังสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จดังที่ปรารถนา การเงินจะคล่องตัวไม่มีฝืดขัด มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าและเป็นเพศตรงข้าม หน้าที่การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ แปด ฝันว่าได้จับนก ความหมายของฝัน หมายถึง ถือว่าเป็นความมงคลมากๆ หากใครฝันว่าจับนก นกเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญและอุดมสมบูรณ์ บ่งบอกถึงโชคลาภมากมาย ดังนั้นช่วงนี้ชีวิตคุณก็เปี่ยมไปด้วย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไม่ขาดมือ การเงิน การงาน การค้า จะเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียว ค้ำชูซึ่งกันและกัน นำพาทรัพย์สินให้ยิ่งเพิ่มพูนในครัวเรือนค่ะ เก้า ฝันว่าทำบุญกับพระสงฆ์ ความหมายของฝัน ช่วงนี้ชีวิตจะเจอแต่เรื่องดีๆ เสมือนได้ทำบุญในชีวิตจริง เรื่องร้ายต่างๆ สิ้นสุดลงแล้ว จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดีๆ ที่จะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณ ยิ่งหากคุณเป็นคนที่เข้าวัดทำบุญอยู่แล้ว และ เนื้อนาบุญในชีวิตและโชคลาภจะยิ่งทวีคูณ สิ่งประเสริฐใดๆในโลกจะเกิดกับคุณในช่วงนี้ คนรอบตัวก็จะผ่านได้รับบุญนี้ไปด้วยเช่นกันค่ะ สิบ ฝันเห็นจอมปลวก ความหมายของฝัน โชคเป็นของคุณเข้าแล้ว หากฝันเห็นจอมปลวก ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมา ยิ่งกว่าน้ำป่าไหลหลาก ทำการค้า ทำมาค้าขายอะไรก็จะได้กำไรเป็นอย่างมาก ธุรกิจจะคล่องตัว หากเป็นงานที่ต้องพบปะลูกค้า แล้วยิ่งดีใหญ่ คนรอบตัวจะให้การอุปถัมภ์คุณเป็นพิเศษ และยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนไกลที่ไม่ได้พบกันมาอย่างนานแสนนาน อย่างที่ไม่คาดคิดเลยค่ะ สิบเอ็ด ฝันเห็นไก่ ความหมายของความฝัน ไก่ถือเป็นสัตว์นำโชค การฝันถึงจะแปลได้ว่าคุณจะได้รับโชคจากคนใกล้ตัว หรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ดังนั้น ช่วงนี้จึงมีดวงเรื่องการพนันดีมาก มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์สินเงินทองจากการเสี่ยงโชคสูง หน้าที่การงานก็จะได้รับการอุปถัมภ์ ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานและผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ สิบสอง ฝันว่าถูกจับ ความหมายของความฝัน ฝันว่าถูกจับ ทำนายได้ว่าคุณกำลังจะหมดเคราะห์ เรื่องร้าย หรือปัญหาต่างๆ จะจบลง และหลังจากนี้ จะถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีขึ้น การเงินจะคล่องตัว หยิบจับสิ่งใดก็จะกลายเป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโอกาสได้เลื่อนขั้นในหน้าที่การงาน แต่จะเกิดข้อพิพาทกับเพื่อนร่วมงานบางคน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงค่ะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สิบสาม ฝันเห็นปลา ฝันว่าจับปลา เป็นความฝันที่ดี และสื่อถึงเรื่องโชคลาภ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าใครฝันเห็นว่าได้จับปลาตัวใหญ่ หรือเห็นปลายั้วเยี้ยเต็มไปหมด ยิ่งแปลว่าจะมีโชคใหญ่ แต่หากใครที่เห็นเป็นจำนวน แนะนำให้นำเลขจำนวนของปลาในความฝันมาเสี่ยงโชคดูค่ะ สิบสี่ ฝันเห็นพระพุทธรูป เป็นความฝันที่ดี และเป็นมงคลอย่างมากค่ะ ใครที่ฝันว่าได้ไปวัด ไปไหว้พระ หรือเห็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ หรือสวยงามมาก ถือว่าคุณกำลังจะมีโชค โดยให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน ถือศีลภาวนา แล้วโชคใหญ่นั้นจะมาไวขึ้นค่ะ สิบห้า ฝันว่าเงินหาย ความฝันว่าเงินหาย อาจจะดูเป็นฝันที่ไม่ดี และทำให้คุณใจหาย แต่ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะความฝันสามารถตีความได้ว่า คุณจะได้รับเงินก้อนโต หรือได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว และไม่คาดฝัน ทำนายกันแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ